สวัสดีค่ะ วันนี้จัดงานกับ Sunrider นะคะ มีเมนูเพื่อสุขภาพดีๆ มาฝากด้วย วันนี้ในมือของอาจารย์ค่ะ เป็นบิงซูจากไวตาเชคค่ะ ราดด้วยช็อกโกแลตคาราเมลจากไวตาเชคเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เพื่อสุขภาพเลยค่ะ เป็นสิ่งดีๆเลยนะคะ เป็นสินค้าที่เป็นสิ่งดีๆจากจากสินค้าของ Sunrider และที่สำคัญนะคะ เราสามารถเอามาดัดแปลงเป็นเมนูต่างๆ นานาเอาไปทานกันแบบไม่มีเบื่อค่ะอาจารย์ค่ะ อร่อยไหมคะอาจารย์ลองชิมให้หนูสักนิดนึง
อืม อร่อยมาก
อืม
อืม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยและยังได้ประโยชน์ด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เนื่องจากในไวตาเชคเองค่ะ เป็นเป็น complex คาร์โบไฮเดรตแล้วก็มีโปรตีนด้วยนะคะ ยิ่งทานยิ่งอร่อย แล้วยิ่งทานยิ่งมีประโยชน์ค่ะ
อันนี้เด็กทานได้ไหมคะ
เด็กทานได้เลยค่ะ
สูงวัยก็ทานได้ใช่ไหมคะ
ทานได้ค่ะ
อาจารย์ทานที่บ้านทุกเช้าใช่ไหมคะ
ไวตาเชคใช่
ค่ะ แต่ว่าสูตรนี้ยังไม่เคยทำ เดี๋ยวจะไปลองทำดูนะคะ ยังมีสูตรอะไรดีๆอีกมากมายค่ะ
ค่ะ
ยังไงติดตามกันได้นะคะ คุณปัดขาขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอาจารย์ขาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ